อธิบดี กรม DSI เนี่ยซึ่งถูกย้ายไปที่ ปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เข้าฟ้องนะครับซึ่งมีโอกาสสูงเลย ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐาคราวนี้ก็ทวีสอดส่องด้วย นะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของอำนาจการสั่งการของรัฐบาล แต่อำนาจการสั่งการถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่ถูกต้องย่อมมีความผิดตามกฎหมายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะมีคำสั่งย้ายด่วน อธิบดี DSI นะหลังจากที่บุกไปอย่างห้างสรรพสินค้าของเจ้าสัว
จากแหล่งผลิตในประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราเราทราบดีเรื่องของกฎหมายนะคะและเราก็ไม่สนับสนุนการนำเข้าสินค้าที่ผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้น ยืนยันได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหมูนะคะก็เป็นเนื้อหมูที่มามีจากแหล่งชัดเจนในประเทศแล้วก็มีใบรับรองการเคลื่อนย้ายจากกรมปศุสัตว์ทุกล็อตนะคะทีนี้ก็มาถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องในหมูนะคะอันนี้เนี่ยเราก็มีการรับซื้อจาก คู่ค้าที่เป็นข่าวอยู่จริงนะคะ ทีนี้เนี่ยคู่ค้าเหล่านี้เนี่ยนะคะตอนที่นำเข้ามาก็เป็นการรับซื้อที่ถูกต้องตามกฎหมายบริษัทเจ้านี้เนี่ยนะคะเราเป็นคู่ค้ากันมาหลายปีนะคะ มีสินค้านำเข้าแช่แข็งหลายๆตัวที่เราซื้อนะคะอย่างเช่นปลาอย่างเช่นอาหารทะเลนะคะก็ก็รับซื้อกันมาหลายปีโดยที่เอกสารทุกอย่างก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะคะ วันนี้เรายังพูดไม่ได้นะคะว่าเขาสำแดงเท็จนะคะเพราะเอกสารที่เราได้มาก็ถูกต้องตามกฎหมายนะคะตามการรับซื้อปกติวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็อยากให้ทาง DSI ตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะว่า เอ่อเอก
กับ คนเลี้ยงหมูขนาดนี้นะครับ เห็นแก่ สินบนนะครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ผมคิดว่าเขาคงไม่ฟ้องเราหรอกครับ ผมคิดว่าเขาคงไม่มาฟ้องผมหรอก มันคือเรื่องจริงนะครับแต่มันไม่มีจับมือให้ดมไม่ได้หรอกครับมันไม่มีหลักฐาน หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ เราเพิ่งเอาจริงเอาจังในการปราบหมูเถื่อนนะครับ ไปจับหมูเถื่อนในที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ กรมศุลนะครับออกข่าวว่าจะทำลายทำลายทำลายนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ทำลายหรือยังนะครับ หรือว่าทำลายแค่จัดฉากนะครับ จับได้ร้อยหกสิบตู้นี่ทำลายถึงสิบตู้หรือเปล่านะครับ อีกที่เหลือเอาออกมาขายถูกๆนะครับ พอเราไปตรวจสอบเข้มข้นตรงท่าเรือแหลมฉบังนะครับ กรมศุลเนี่ยก็ช่วยเหลือกันนะครับ ไม่ได้ช่วยเกษตรกรรายย่อยนะครับ ไปช่วยพวกนำเข้านะครับย้ายไปท่าเรือ คลองเตย ย้ายจากชลบุรีมากรุงเทพ นะครับดูความช่วยเหลือของเขานะครับ ก็สำแดงเท็จเหมือนเดิมนะครับ นำหมูเข้ามา ไปเขียนว่านำอาหารทะเลนำอย่างอื่นเข้ามาแทน นะครับ พอเราจะไปตรวจสอบท่าเรือคลองเตย นานลงไปใต้นะครับ ภาคใต้เรานะครับ ทะเลล้อมรอบ เข้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามัน ดูนะครับ ดูการกระทำของ ข้าราชการไทยนะครับ ฟังแล้วมัน มันก็หมดกำลังใจในการเลี้ยงหมูนะครับไม่รู้ว่าจะสู้ไปยังไง
จัดใหญ่ใส่ไม่ยั้ง
สินน่ะ ตำหนิอธิบดี DSI ครับณสถานที่หนึ่ง กลางสื่อมวลชนเลยอะว่าผมสั่งการคุณไปแล้วทำไมคุณไม่ไปจัดการหมูเถื่อนนู่นนี่นั่น ทำไมผมสั่งการไปแล้วทำไมช้าจำได้ไหมครับ acting ประมาณแบบรุนแรงเลยอะ แล้ววันนี้ฮะ เขาไปจัดการแล้วเขาไปทำงานแล้วครับอธิบดี DSI อ่ะ พอเขาไปทำงาน แล้ว คุณก็ไปสั่งปลด เขาออกจากตำแหน่ง เพราะว่าเขาไป ค้นห้างดัง ห้างหนึ่ง ห้างสรรพสินค้าดังห้างหนึ่ง มัน บ่งบอกอะไรหลายอย่างมาก มันเหมือนมันจะบ่งบอกว่านี่มันคือหมากการแสดงที่คุณวางกับดักให้เขาแล้วว่าคุณตั้งใจจะปลดเขาอยู่แล้วแต่พาเขาไปในสถานการณ์ พาเขาเข้าไปในสถานการณ์ที่คุณจะปลดเขาโดยที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าชอบธรรม มันบ่งบอกถึง ภาวะ ผู้นำ ที่ไม่มีธรรมาภิบาล คือผมไม่ทราบ ว่าตอนที่คุณทำงานอยู่บริษัทเอกชนน่ะ คุณทำแบบนี้กับลูกน้องหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจ ลูกน้องคนไหนคุณก็จะวางกับดักให้เขาเข้าไป ทำในสิ่งที่ผิดพลาดเพื่อเป็นสิ่งชอบธรรม ที่คุณจะได้ปลดเขาออกจากตำแหน่งนั้นๆหรือเปล่า
คลิปนี้ ผมขอขอให้กำลังใจ ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เพิ่งถูกเด้งไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้นะครับเนื่องจากว่าท่านทำงานเข้าตากรรมการมากเกินไป ท่านทำงานเข้าตาประชาชนจนมากเกินไปนะครับทำให้ ไปกระทบ กับเจ้าสัว ซึ่งเจ้าสัวรายนี้เป็นเจ้าสัวที่เป็นนายทุนใหญ่ ของพรรคการเมืองนะครับ ซึ่ง ผมก็เข้าใจนะฮะ ข้าราชการก็ทำหน้าที่เต็มที่แต่เผอิญไปเจอต่อ เพราะว่าฝ่ายการเมืองเกรงใจเจ้าสัว นะครับถ้าเป็นประเทศจีนนะครับเจ้าสัวไม่มีทางใหญ่กว่า รัฐบาลนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยเจ้าสัวโคตรมีอิทธิพล ต่อการดำเนินนโยบายของรัฐบาล และความเป็นไปของข้าราชการประจำ และก็เจ้ากระทรวงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอให้กำลังใจ พันตำรวจโทสุริยานะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับตอนนี้ไปเป็นรองปลัดกระทรวง ยุติธรรม ก็ขอให้กำลังใจท่านนะครับที่ท่านถูกย้ายเนี่ยเพราะท่านทำความดี ให้กับประชาชน แต่ทำความเจ็บช้ำและกำใจให้กับเจ้าสัวเพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจ
การย้ายอธิบดี DSI เนี่ยจะบอกว่า เป็นเรื่องที่ไม่ปกติได้ เพราะย้ายหลังจากที่ไปจับห้างของเจ้าสัว ในวันจันทร์วันอังคารก็มาย้ายเขามันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินต้องทำให้ความจริงปรากฏ ยืนยันไม่รู้ครั้งที่ร้อยแปดว่าตัวเองเนี่ยเป็นรัฐบาลของประชาชนแต่พฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเป็นรัฐบาลลูกสมุนเจ้าสัวนะนี่พูดได้แค่นี้แหละครับ เรื่องการย้ายอธิบดี DSI ที่บอกว่าทำงานล่าช้าเคารพการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี แต่ไอ้คนที่มีส่วนร่วมสมคบคิด ในการให้หมู หกหมื่น ตันเข้ามาในประเทศยังนั่งหน้าสลอนข้างนายกรัฐมนตรีนั่งหน้าสลอนในวันที่นายกรัฐมนตรีตวาดอธิบดี DSI แล้วทำไมไปปกป้อง นี่คือความไม่เป็นธรรมในการบริหารราชการของนายกรัฐมนตรีดังนั้นพี่น้องประชาชนไม่มีที่พึ่งนะครับประชาชนไม่มีที่พึ่งจึงต้องพึ่งคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ให้ไปตรวจสอบดูว่าไอ้
เศรษฐาก็ ชี้ย้ายอธิบดี DSI นะครับ ตามที่ยุติธรรม เมินตอบกรณีเส้นหมูเถื่อนหรือไม่ พร้อม ไม่ตอบโยก พลเอกรอยอิงคระไพโรจน์นั่งเลขาธิการสมชหรือไม่ด้านทวีสอดส่องแจงย้าย พลพันตำรวจตรี สุริยาสิงหกมลไปนั่งปลัดเพราะมีความรู้ความสามารถ ขับเคลื่อนนโยบายในภาพรวม ชี้การโยกย้ายไม่กระทบคดีสำคัญที่กำลังทำอยู่ นะสำนักข่าวอิสราได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ เรื่องการโยกย้าย พลตำรวจตรีสุริยา อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ไปดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรมว่าเป็นเรื่องที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนเสนอ เมื่อผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคดีหมูเถื่อนหรือไม่ เศรษฐาก็ไม่ตอบคำถามเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้คุยกับ พลตำรวจเอก รอย นะฮะรองผบตรหรือไม่ที่มีกระแสข่าวว่าจะย้ายมาดำรงตำแหน่ง เลขาธิการสภาความมั่นคง ทำไมถึงล่าช้าเนื่องจากขั้นตอนเอกสารรออะไร นะฮะนายกรัฐมนตรีไม่ตอบแล้วก็ขึ้นรถกลับไป ออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันที ทวีสอดส่องฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่านะฮะมีมติเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนย้ายพลตำรวจตรีสุริยา อธิบดี ดี เอส ไอ เป็นปลัดนะโดยอ้างข้อชี้แจงว่าต้องมีการเสนอโยกย้ายใน ครั้งนี้สืบเนื่องมาจากพันตำรวจโท วรรณพงษ์คชรัตน์ให้ถูกย้ายไปเป็นเลขาธิการสบตทำให้อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็ก และเยาวชนว่างลง จึงจำเป็นต้องย้าย พลตำรวจโท ประวุฒิ วงศรีนินนะรองปลัด กระทรวงยุติธรรมให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าว เนื่องจากปลัดกระทรวงยุติธรรมมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวง ในภาพรวมนะฮะกำกับ งานของกรมในกลุ่มภารกิจ รวมทั้งประสานงานเกี่ยวข้อง งานต่างกระทรวงซึ่งพลตำรวจตรีสุริยามีประสบการณ์ ด้านงาน ระดับอธิบดีที่ปรึกษาหน่วยงานเช่นกรมสอบสวนคดีพิเศษสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ สำนักงานปปส สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมจึงเป็นผู้ที่มีความสามารถเหมาะสมกับรองปลัด กระทรวงที่ว่างนะฮะจากที่เสนอไปในครั้งนี้ โดย ยกระดับหลักนิติธรรมของรัฐและสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะส่วนความกังวล การดำเนินคดีสำคัญนโยบายรัฐบาลในภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้น นะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อคดีดังกล่าว โดยพิจารณา ดำเนินการยังคงเป็นไปตามพยานหลักฐาน นะฮะกฎหมายที่เกี่ยวข้องและปฏิบัติตามมาตรฐานการทำงานของ กรมสอบสวนคดีพิเศษทุกประการ นะฮะก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะมีคำสั่งให้ไปทำการค้น ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อตามหาหมูเถื่อน นะฮะ สิ่งที่ตามมานะฮะก็ มีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของหมูนี่แหละทันบุกไปค้น นะฮะบริษัทของเจ้าสัว ทั้งที่ไม่เจอของกลางนะก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา ประเด็นลักษณะนี้นะครับเคยเกิดขึ้นมาก่อนในการย้ายอดีตเลขาธิการของสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.ตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ย้ายถวิลเปลี่ยนศรีออกไปนะฮะแล้วก็เอา หลานชายของอาจารย์ของทักษิณชินวัตรเข้ามาดำรงตำแหน่งแทน คดีลักษณะเช่นนี้นะฮะศาลพิพากษาจำคุกฮะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะซึ่งรอบนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะถ้าอธิบดี กรม DSI เนี่ยซึ่งถูกย้ายไปที่ ปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เข้าฟ้องนะครับซึ่งมีโอกาสสูงเลย ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐาคราวนี้ก็ทวีสอดส่องด้วย นะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของอำนาจการสั่งการของรัฐบาล แต่อำนาจการสั่งการถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่ถูกต้องย่อมมีความผิดตามกฎหมายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทย พร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป Kick.